สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน EP 2 แล้ว ตอนนี้ครับผมจะวางตัวลูกซองก่อน แต่แป๊บเดียวครับ เอ๊ะ เนี่ยวางตัวลูกซองได้แล้วครับ หาตัวลูกซองก่อนแป๊บ นี่ตัวลูกซอง ผมวางแล้วครับ ปุ่ม ครับ ป้าครับป้าช่วยมาตั้งไอ้นั้นให้ผมหน่อย
ทำอะไรลูก
<coughs> ตั้งกล้องอ่ะครับ
ตั้งกล้องยังไงเหรอ เออ
วันนี้ครับผมก็กำลังสู้กับมันอยู่ครับ แต่ก่อนอื่นผมขออัพไอ้เจ้าตำรวจนี่ก่อนครับ นี่ครับ แป๊บนึงครับ ผมขอวาง ไอตัวฟาร์มก่อนครับ ฟาร์มนี้จำเป็นมากเลยนะ ฟาร์มนี้จำเป็นมากเลยครับ พ่อเปิดอะไร พ่อเปิดอะไรให้ผมดู เนี่ย หนึ่งเดี๋ยวผม ขอวางไอ้ตัวลูกซอง แป๊บเดียวครับ I upload new video ผมอัปโหลดเราอัปโหลดวิดีโอใหม่แล้ว แป๊บเดียวครับผมขออัพไอ้เจ้าตัวนี้กัน นี่คือเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนร่วมทีม ดูบอสก่อน บอสก็ปกติอยู่ นึกว่าบอสในโหมดไอ้นั้นซะแล้ว บอสใน โหมดล่วงหล่นเอ้ยเอาวางเอารอได้แล้ว ก่อนอื่นเอารอนี่จำเป็นมากเลยครับ นี่เอารอมา เลยครับเอารอ ตอนนี้เอารอครับ เอารอสู้แล้ว เอารอสู้ตาย เอารอสู้แล้วครับ เฮ้ย ขอโทษทีครับพอดีมือบังกล้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มละประมาณ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ประมาณ3 ทุ่มแล้วครับ ไม่มี9 ทุ่มแล้วครับผมพูดผิดที่แหละ อันนี้น่าจะตัวล่องหนนะ สภาพแบบนี้น่าจะตัวล่องหนแน่ๆครับ อัพไปก่อนนะครับ ตัวตำรวจนี่จำเป็นมากเพราะผมจะวางไอ้เจ้าเพราะว่าผมที่ผมวางตำรวจนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะผมต้องการไอ้รถหน่วยสวัสดเพราะตำรวจมีความสามารถอย่างหนึ่งเรียกรถหน่วยสวัสดมาได้ด้วยเวลาอัพเวลตายนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่ละ ขออัพ ปลัดบอก ตอนนี้ปลัดบอกเลยครับ นี่ครับปลัดบอกมาก กำจัดปลัดบอก แต่ว่าผมอยากแบบ ทำคลิปเหมือนพี่กะเอ้ยไม่ใช่พี่สิเพื่อนผมอะกะทิ นะฮะ อยากทำ แบบทำคลิปเหมือนแบบอันนั้นอะที่แบบ กะทิเขายังทำได้เลยอะ ขออัพเอารอก่อนเอารอที่จำเป็น สุดๆครับ ผมจะวาง ตัวลูกซองหลายๆตัว วางถึงไอ้ตรงนี้ เวลาซอมบี้เดินผ่านมา มันก็จะแตกโดยไอ้เจ้าลูกซองนี่ โอ้ย ยุงกัดนะครับ เมื่อกี้คัน ผมคันไปหน่อยเพราะยุงกัด เอ้ย ยุงกัดเจ็บไปไหนวะ โอ้ยคัน คันมือ คันมือ เดี๋ยวแป๊บเดียวขอเกามือ ขอเกาก่อน เอ้ย คัน นี่ครับ ผมจะอัพโหลดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมว่าง เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2 วัน ผมก็ต้องไปบ้านยายแล้วอะครับ ว่าคนที่ชื่อว่าธันวาเนี่ย แต่ไม่ใช่ธันวาคมนะครับ คนที่ชื่อว่าธันวาเนี่ย เขาบอกผมว่า เรียนพิเศษไหม แล้วตอนนั้นผมก็ตอบไปว่า ไม่ได้เรียนอะเพราะว่าต้องไปบ้านยาย โอเคครับ ตัวนี้ยังอัพไม่ได้ ผมจะอัพแค่ อัพไอ้พวกนี้ก่อน มา ตัวที่นุ๊กจะอัพให้หมด โอ้ย โอ้โห นี่เราทำอะไรลงไป อันนี้นะครับ ผมก็กำลังวางอยู่ แล้วอีกคนนึงหายไปไหนอะอ๋อ อยู่นั่นไง ผมบังเขาอยู่ เอ๊ะ